ครับ ก็มาถึงสวนแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ หลังจากฝนตกมา ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้นะครับ วันนี้นะครับ ก็มาดูนะครับว่าดินที่ ถูกฝนมันจะ พอปลูกมันสำปะหลังได้ไหมนะครับ เพราะว่าบ้านผมกับสวนห่างกันอยู่ประมาณ1กิโลกว่าๆนะครับ1กิโลกว่าๆที่บ้านตกหนักนะครับ ถือว่าแรงเลยนะครับ ก็เริ่มขุดดูนะครับ นี่ครับเห็นแบบนี้ชื่นใจ อ้าว ลงไปยังไม่ถึงนิ้วเลยนะครับ เป็นแบบนี้ซะแล้ว เห็นไหมครับ แสดงว่าที่สวนนะครับ ฝนไม่แรงนะครับฝนไม่แรงนะครับ และก็ แบบนี้ถือว่าปลูกไม่ได้นะครับมันสำปะหลังนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ที่บ้านเมื่อกี้นี่ฝนตก ถือว่าแรงนะครับ แล้วก็นานด้วยนะครับ บ้านผมห่างจากสวนแค่กิโลกว่าเอง นะครับ นี่ครับ ต่อให้เพิ่มความชื้นในคืนนี้ลงไปก็ไม่ลึกนะครับ ถ้าได้ขนาดนี้ถือว่าไม่เหมาะแก่การปลูกนะครับ ก็ต้องรอฝนต่อไปนะครับ ต้องรอฝนต่อไปเพราะว่าฝนนี้ มันมาไม่ถึงสวนนะครับ ดูนะครับโอ้โห มันน่าจะ กว่านี้นะครับ มันไม่ได้เลยครับแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับ มันยังแห้งเป็นผงอยู่เลยนะครับ โอเคครับต้องรอต่อไปนะครับตอนนี้ก็กลางเดือนมีนาแล้วนะครับ ยังไม่สามารถปลูกมันสำปะหลังได้นะครับ ผมคงต้องรอถึงปลายเดือนหรือเปล่านะครับ หรือว่าเหมือนปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วก็ต้นเดือนเมษายนนะครับกว่าจะได้ปลูกนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับก็มาเช็คดูนะครับว่าดิน ตอนนี้มันเปียกไหมนะครับ ปลูกมันสำปะหลังได้ไหมเจอกันคลิปหน้านะครับน่าจะ ได้เรื่องกว่านี้ถ้าฝนตกมานะครับ สวัสดีครับ